ไปดูกันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องที่ดิฉันชอบมากๆเลยคือเรื่องของสวนทุเรียนคุณนะคะ
ค่ะ
ที่จังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยนะคะสวนสุจินทุเรียนวังทอง คุณยายวัย 75 ปีก็บุกเบิกทำสวนทุเรียนอินทรีย์ที่ตำบลดินทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่สวนสุจินทุเรียนวังทองบ้านดินทองหมู่ที่ 6 ตำบลดินทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกบนเนื้อที่ 63 ไร่แห่งนี้นะคะ นับเป็นสวนแรกที่มีการปลูกทุเรียนควบคู่กับมะพร้าวน้ำหวาน ใช้หลักการพี่เลี้ยงน้อง พร้อมกับปลูกไม้ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เมื่อกว่า 50 ปีก่อน ก็มีการปลูกทุเรียนให้สามีทำการเกษตร เมื่อ 5 ปีที่ผ่านมาจึงมีการลงทุนซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกทุเรียน แต่สภาพดินนั้นแล้งแล้วก็ร้อนนะคะ ก็เลยมีการปลูกทุเรียนไม่ค่อยดีนัก แล้วก็ปลูกไปก็ไม่รอดด้วยนะคะ ก็เลยหันมาปลูกมะพร้าวควบคู่กันไปด้วย เพื่อช่วยทำให้ดินนั้นเย็นขึ้น โดยมะพร้าวเนี่ยก็จะให้ผลผลิตที่ดีกว่าเป็นรายได้หลัก ระหว่างการรอผลผลิตของทุเรียนนะคะ ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยนี่5 ปี ตอนนี้มะพร้าวมีแม่ค้ามารับถึงสวนราคาลูกละ 15-20 บาท ขายครั้งละ 400-500 ลูกนะคะ ต่อราย ไม่ต้องออกไปขายที่ไหนเลย มีเขามารับถึงสวนเองเลยค่ะคุณ
ค่ะสำหรับทุเรียนที่ปลูกนะคะมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะแต่พันธุ์ที่ปลูกหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์หมอนทองพันธุ์นกหยิบหรือพันธุ์หมอนทองเขียวพวงมณีหลงลับแลพันธุ์ชะนีนะคะส่วนเขาบอกว่าเราเนี่ยดูแลทุเรียนด้วยวิธีธรรมชาติแทบจะไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรนะคะอาจจะมีใช้บ้างเล็กน้อยมาแก้ปัญหาเฉพาะจุดแต่หลักๆเนี่ยก็จะใช้สารอินทรีย์สารชีวภาพ 100% ไตรโคเดอร์มาน้ำหมักไล่แมลงทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในการมาซื้อทุเรียนจากสวนและที่สำคัญเนี่ยเนื้อทุเรียนที่นี่อร่อยมากเมื่อเทียบกับที่อื่นนะคะโดยปีนี้เป็นปีแรกที่ทุเรียนออกผลผลิตลูกค้าก็สามารถโทรศัพท์สั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0944207997 นะคะ 0944207997 ค่ะหรือว่าที่เพจสวนสุจินสวนทุเรียนวังทองค่ะ
คุณเนี่ยไม่อยากจะบอกเลยว่าอิจฉาผู้สื่อข่าวของเรามากตัดจากต้นไม่พอแกะจากต้นกินได้กันใต้ต้นเลยคุณ
ค่ะ
ถ้าจะยั่วกันแบบนี้ดิฉัน อยากจะกระโดดลงจากเวทีตอนนี้เพื่อไปกินเลยทีเดียวนะ ยังไงก็ต้องตามรอยกันค่ะ ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ทางด้านของทีมงานสื่อมวลชนเนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วแบบนี้เราต้องตามมันไปอย่างแน่นอน